ยังเล่นง่ายนะครับคือชลบุรีปล่อยให้เล่นเลยครับเพราะว่าเขารอตัดตรงกลางสนามในแดนตัวเอง ทิ้งบอลยาวสลับมาขึ้นโหม่งไม่ตรงครับเข้าทางโคเน่ แต่ว่าเตะสาดมาก็มาวัดดวงแล้วครับข้างบนเป็นธนศักดิ์เก็บได้แล้วเกี่ยวบอลหนีวีล่าได้ดีด้วย ธนศักดิ์เอาหลบได้สองเฉยเลยครับให้มาตรงนี้ทางสุริยาเปิดอ้อมไปเข้าหมายด้วยโซครับอ่าตรงนี้ได้ฟาวด้วย
เปิดมา
เขาเรียกทำอะไรนะ
บอลไปโดนแขนครับโคเน่นะครับ
สลัดโล
ฮะ
ฟรีคิกที่เชียงราย
สลัดโล
สลัดโลโลสลัด
ไม่ได้ลุ้นตรงนี้นะครับแล้วแก้ด้วยนะครับฝั่งของชลบุรีก็ อาจจะไม่ได้เห็นด้วยครับ ผมมองว่าตรงนี้น่าจะเป็นบอลทูแฮนด์
ใส่ถาดน่าจะได้เยอะนะวันนี้
เนี่ยครับอืมจริงๆก็อยู่
มันจะได้กินพรุ่งนี้ด้วย
หน้าลำตัวด้วยนะครับ เปิดติดหลัง ผู้ตัดสิน คุณนพเดชนะครับ ให้เป็นฟรีคิกของทางเชียงราย ระยะได้ลุ้นด้วยครับ อาทิคุณมีครบนะครับ ที่บอลแล้วก็สีวกรเกตกูลครับ ขวาหรือซ้ายครับ คู่ไปฟรีคิกดี ทั้งคู่เหมือนกันนะครับ เอาสามกำแพงครับสี่คนครับฝั่งของทางชลบุรี มุมเปิดพอสมควรครับฝั่งนี้ก็ เท้าขวานี่ก็
แป้งถุงหนึ่งหมดพอดีนี่เหลือแค่นี้
น่าสนใจครับจะเท้าซ้ายก็ได้หมดนะครับอยู่ที่แม่นไม่แม่น
เหลือกี่แผ่นหนึ่ง สามสี่ แปดชิ้น
คือมันบดเสื่อมนะ เจ็ดเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาทลุง
กำแพงเนี่ยต้องสากันให้ดีเป็นพิเศษนะครับ
ซื้อมาซื้อมาเดี๋ยวตังค์ก่อน
แพงคือแพงได้ยักแผ่นเจ็ดสิบบาท
เปิดลูกมานี่ก็
โอ้เห็ดกินจนมา
อันตรายเลยครับ
เจ็ดสิบบาทได้ยักแผ่น
อะไรบ้างได้ยักชิ้นมา
เลือกอัดฉลับมาเท้าหนึ่งศูนย์เลยครับตรงนี้โอ้โหนั่นเลยครับแม่พักไม่ขาดคำก็เจอบอลสองเก็บตกตรงนี้นำเฉยครับเจ้าบ้านหนึ่งศูนย์ครับ
สิบเอ็ดคูณยี่สิบสอง เซน ได้เป็นร้อยแผ่นนะนะ
ยิง ดีนะครับไอเดีย บอลเนี่ย
หืม
ให้กินทุกมื้อเนาะ
มันติดฉลับ
เอ้าซื้อ
กำแพงมาเบี่ยงเท้ามาเข้า
จะพูดน่ะ
เอออันนี้
ทางฝั่ง
จักแล้วเพราะว่ามันผมก็ซื้อมามือนี่
แรก โอ้ซื้อเป็นที่ลุง
<laughs> โอ้มันได้เป็นร้อยแผ่นเลยเจ็ดสิบบาท
ดีโก้แลนดิสนะครับ
เออซื้อถุงนึงมันได้โดนมันได้โดน
โฉบเข้ามาพอดีประตูแรก
แต่นี่
แล้วก็ว่ามันซื้อ
ในฤดูกาลนี้ครับ
ซื้อครั้งแรกมันก็ต้องเสียเยอะหน่อยเพราะซื้อแป้งเจ็ดสิบบาท
กับเชียงราย ในเจ้าบ้านซึ่งนำแล้วครับ จังหวะ ตรงนี้นะอยู่ในลายนะครับโอ้โหเนี่ย บอลไปชนกำแพงที่กระโดดออกมานะครับบอลเจ้ากัน แล้วมาเข้าทางพอดีเป๊ะเลยครับโอ้โหใครจะสกัดไม่ได้ครับกองหลัง
เติมได้
เนี่ยครับโอ้โห
สามบาท
ไปโดนทางโมเรโลแล้วสุดท้ายไปเข้าแดนวิเฉยเลยครับ
โอ้ย
กลายว่า ชิ่งนี้มันเข้าพอดีพอดีที่ แลนดิสขึ้นมาลุ้นประตูตรงนี้นะครับ หนึ่งต่อศูนย์ครับเชียงรายขึ้นนำชลบุรีแล้วนะครับ
พอค่ะถึงเลยแป้ง
โชว์ร้ายเหมือนกันครับของชลบุรีที่เสียประตู
กดอยู่นานนะครับแต่ว่าไม่ได้มีผลนะครับกับฟุตบอลสมัยใหม่นะครับเรื่องของการครองเกมถ้ารู้ตัวไม่ได้ยิงไม่ได้นี่จบด้วยการผู้แพ้บ่อยไปครับในช่วงหลัง โอ้โห ครองบอลห้าสิบห้า กับ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
มีดมา
นะครับโดยเฉลี่ยแต่ว่ากลายเป็นเชียงรายครับ ที่ได้ยิง ครั้งที่สามและเข้ากรอบเป็นประตูเลย แต่เวลายังเหลือนะครับด้วยรูปเกม ถ้าชลบุรีเจาะเข้าในได้ก็ยังมีโอกาสเลยครับ อยู่ที่ว่าเชียงรายจะเล่นรับหรือว่ายังจะครองบอล เปิดเกมลุกเข้าใส่ซึ่งยังทำด้วยครับแบบแทงไปที่ย้อนหลังศิวกรไปนิดเดียว
ยังพยายามหาจังหวะขึ้นมาเรื่อยๆเหมือนกันนะครับเชียงรายชลบุรีก็
พอแล้วจะโน่แผ่นนั้นพอนี้ไม่แม่ฟัง
ต้องกลับมาตั้งเกมของตัวเองให้ได้เหมือนกันนะครับ
เราก็ลองชิมกระดูก
อยู่ในโซนที่ ไม่ปลอดภัยนะครับอันดับสิบสอง
ชิมที่เป็นหมูทำ
เชียงรายนี้ชนะเนี่ยมีโอกาส
ชิมยังทำเลยเลย
ได้เท่ากับทาง บี จี ที่ตอนนี้อยู่อันดับสองนะครับ
ใส่น้ำใส่กล้วยมาเยอะเกินเปล่า
พูดเลยนะครับ ซึ่งช่วงนี้เป็นช่วงที่โปรแกรมของเชียงราย
มันต้องใส่ให้ท่วมเลย
หนักนะครับเจอทีมใหญ่
พูดถึง
ติดๆกันเลยนะครับ ซึ่งผ่านบุรีรัมย์มาได้ในความมั่นใจนักกีฬามีเยอะเลยแต่ไม่เล่นในบ้านที่ต่อเนื่องกฤษดาพยายามจะข้ามไปไม่ถึงครับเดียโก้เดลานิสสกัดมาแล้วมีจังหวะของกาซิดิตนะครับโดนทางศิวกร เสียฟาวล์แล้วศิวกร
กระแทกทำลายจังหวะก่อนนะครับ สีหน้าไม่ค่อยสู้ดีนะครับดู เอกุราโมริ
ดูเรเฟตัสพลิกมาเหมือนเพื่อนเลยให้เสียเอาตัวรอดได้ครับลงมา ดูเรเฟตัสดวลหนึ่งต่อหนึ่งพยายามจะหนีนภัสกรยังนิ่งครับศิวกร ก็พลิกคืนกลับมากลายเป็นรถเฟตัสไฟฟ้า
ใส่ครัวไปเรื่อย
เอาตัวรอดได้เก่งมากๆนะศิวกร
ควร น้องหมู
เป็นฝ่ายตามหลังอีกแล้ว
อะไร
ทางของทางชลบุรี ดูว่าวันนี้จะกลับมาได้เหมือนเกมที่เจอกับบุรีรัมย์หรือเปล่า
หมดยาครับชนมคนโม ไปกักกันเองครับโอ้โหกฤษดากับทางกสิดิตนะครับบอลเลยโดนเชียงรายเอาไปเลย สุริยะ พยายามจะหลอกล่อทางกฤษดายังสกัดออกข้ามไปก่อน บอลทุ่มครับโดยสุริยาสิงห์นุ้ย
อันนี้สุกยังวะเนี่ย นี่สุกยัง
ยังมาสู่กินได้เลยกินดิบเลย
ดูมันแซ่บ
ให้มาใกล้ๆ
กินดิบมันแซ่บกว่าหนึ่งมันมันบ่เละลองกิน
เจลซี่เอาจ่ายแล้วติดครับโจปีโต้ได้ไหมฝากมาใช้ความใหญ่ของลีล่าบังไว้
อันนี้อะไร
มาใกล้ๆครับที่ชานรงค์ยังเงียบอยู่นะครับตัวหนึ่ง
จะลองทานกินเลยเอา
ขอบคุณครับ
ก็เล่นชิ่งกัน กลายเป็นว่าชานรงค์ไปบวยผู้สินนะครับว่าเขาโดน ทำฟาวล์ครับโดนยกว่าแขนใส่ว่าไม่ได้ฟาวล์
อันไปฝาก
เชียงรายก็เล่นต่อมาเลย
ทำไม
เดี๋ยวโก้ออกมาครับที่วัสกรจับบอลตรงนี้ยาวไปโอ้โหแล้วไปอัดใส่ทางบูโรเปตัส
กินอะไร
ยกขาสูงเลยครับ
ไม่รู้ที่จัง ถ้าถึงตอนนี้
ผู้ตัดสินไม่ได้ว่าอะไร
อร่อยปูอัดอร่อย หอม
โดยขโมยมาแล้วก็ นี่ครับวิ่งโฉบตัดหน้าได้ก่อนนะครับ ลุยโลเปตัส ก็ตรงนั้นก็เป็นหน้าที่ของภาสกรด้วยนะครับก็พยายามต้อง
อร่อย
เก็บฟาวไว้ไปด้วย
อร่อยมากเลย
ผลงานดีนะครับย้ายมาจากสมุทรปราการซิตี้ในไทยสอง
อืมอร่อย
ฟอร์มทีมอาจจะไม่ดีครับแต่เจ้าตัวนี้ยี่สิบเจ็ดนัดยิงเจ็ดลูกนะครับได้สองซิกด้วยในตำแหน่งแบ็คเดี๋ยวไม่ธรรมดา
ลูกเกมเองก็ฝั่งของชลบุรีโอกาสก็ยังน้อยนะครับ แม้ว่าเปอร์เซ็นต์การครองบอลของชลบุรีก็ จากสถิติเนี่ยดูจะดีกว่านะครับ ตรงนี้นี่ แฟนชลบุรี เชียร์แบบฝ่ายตามหลังตลอดเลยในช่วงที่ผ่านมา เกมแล้วตามหลังแล้วเหลือสิบคนนะครับยังกลับมาได้ น่าจะให้ไหมครับ ลองคุยแล้วก็ควักใบเหลืองให้นะครับ ใบเหลืองแรกของเกมนี้นะครับสกอร์
แล้วแป้งหมดละ
เกมที่แล้วเป็น มนตรีมุกสวัสดิ์นะ เล่นในตำแหน่งตรงนี้
หมดตอนไหนก็หนูทำหมูกระทะด้วย
อากาศไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
มันเหมือนวันที่หนูทำ
มูโล